นี้เป็นครั้งที่55ตรงกับวันที่3เดือนมกราคมพุทธักรา2569พระพเจ้านางสาวชนดาจันทะขอเป็นวาจาสัทยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระเขาวังปฏิเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำมเ็จรุนหลวงปู่พุเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรรตนตรายคูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดานให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสม,มัตาจักรวาเรสุอัตระคัตสันตุเทวตาสัทธร,รมังมุนิราชาัสสะ สุนันตุสักขะโมคะทางสักเคกามีสุรุเปคริสิขราตเตจันติเขวิมาเนทีเปรเถจะคาเมตุวนาคาเนเคหาวัตุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวชาลถาลาวสเมยขาขันทภนาคาตินหันตาสันติเกยามุนิวัรจนนางสาทาวโเมสุนันตุธรรมะสวนาการุอยัมพัทนตาธรรมะสวนาการุอยัมพัทันตาธรรมะสวนาการุอยัมพัทันตาบวสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะควาตตวะรหัสตวสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภควาตตวะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีเมสระนังอัญงพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาทีเมสระนังอัญญทมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาทีเมสระนังอัญยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาน บทส่วนมหาการุนิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุนิโกนาโถอัธายาัภพปานินางปุเรตวาปรมีสภพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาวเชนะมาหตุสพุปัตถวามหาการุนิโกนาโถหิตายสสพพปานินางปุเรตวาปรมีสภพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาชเชนะมาหตุสภุปัตถวามหาการุิโกนาโถสุขายสัภพปานินางปุเรตวาปรมีสภพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาวเชนะมาหตุสภุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวังเมสูตรตังเอกังสมัยังพระขวาสเกสูวิหารติกะปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคูสังเคะสัตถินปัญจมะเตหิพิคูสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัศไหหิจโรกธาตุหิเทวตา เยผูเยนัสันิปติตาโหติพระวันตังทัศนายพิขุสังคันจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอต่าทั้โหสัอายังโขพระขวัสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคณสัทถินปัญจะมาเตหิพิขุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัสเตหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยผูเยนัสันิปติตาโหติพระวันตังทัศนายพิขุสังคันจะเยนุนาไมยมปิเอนะพระวาปะเตปโนปะสังกะเมยามาอุปสังกามิตวาพระวัตโตสันติเกปะเจกกะ ปเจกัคาถาภาษยามติอัตขโคตาเทวตาเสยยถาปีนามะพละวาปริโสสัมิชิตังวภาหังภาสาเลยาภาสาริตังวภาหังสัมิชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรายิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัตขโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอะถังสุเอกะมันนาทิตาโคเอกะเทวตาภะคะวะโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสีมหาสมโยปวนัสสมินเทวกายะสมัคตาคาตมหาอิมังธรรมะสมยัง ภาคิตาเยวะอชิตัดสังคัติอัตโคปราเทวตาพระขตวตัวสันติเกอีมังคาทางอาาสิตตัตระพิกโวสมาถาหังสุจิตตังอัตโนุชุกัมกังสุสารธิวเนตานิขัหตไวทริยานิรขันติปันทิตาติอัตโคปราเทวตาพระขัวตวสันติเกอีมังค่าทางอาาสิเฉตวะขีลังเฉตวะปริคคยิตะขีลาโอหัจัเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมมาตาสุตรทันตาสุติสูนาคติอัตโคปราเทวตาพระขัตตว์ตัภาาวสันติเกอีมัง ปริปูเรงสันติติอัคโคพระควาพิขูอามันเตศเยภูเยนาพิคเวท่าสาสุโลกธาตุสุเทวตาสันิปติตาหุติตถาขัตังทัศนายพิขุสังคันจะเยปิเตพิคเวไอเหสุงอัติตำมัทานังรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวาตานัง เอตัดปรมาเยวะเทวตาสานิปติตาเหตุสงเสรยถาปีใม่ห่งเอตารหิเยปิเตปิคเวอพาวิสันติอนาคตามัทานานรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิพระกวานตานาเอตัดปรมาเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติเสรยถาปีใมหังเอตารหิอจิคิสานิพิทเวเทวกายานังนามานิคิตายิสานิพิทเวเทวกายานังนามานิเทศิสานิพิทเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกรรมนาสิกโรธาพาสิสานิเตเอวัมพันเตติโคเตปิโคพระโคตัวปัจจสุตรสุขภาวะเอตตะทัโวจ่ สิโรการรม,มนุกัาสามิยะถาภูมาตาทัสสิตายสิตาคิริคภพรังเปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวาัสาลีนารุมาหังสาวีสังคุโนโ โอทาตามะนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปจัตเตยตวะวเนกปิรวัฒเวตะตัวอมติยสัทาสาวิกศาสเนระเตเทวกายายพิกตาเตวิชานาถาพิขโวเตสะอาตตาปะมังกรุงสุดโตพฤตสาสานังเตสะปาตุระหุยานังอมนุสานะทัศนังอเปเกสตะตัมทักผูสหัสสังอัฏฐะสัตตลินสัตังอเปเกสหัสสานังอมนุสานะมัททัสงอเปเกนันตัมทักผูที่สาสัพพะผุตตาอหุตันจัตสพังอภิญญาญาวะวะคิตวานะจักขุมันตะตัวอมติยสัทาสาวิกศาสานีระ พิฆาวะเยโวหันกิตติยิสามิขิราหิอนุคุปัสสสัตตสหัสสาวะยขาพุมากรปิรวัตวาอิทิมตโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสินโนมุทำมานายพิฆาโมพิขุนัสสมิติงว่านังชาสหัสสาะเหมาว่ตายยขานานะตะวันนี้นอิทิมตโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสินโนมุทำมานายพิฆาโมพิขุนัสสมิติงว่านังสัตต์ขีราติสหัสสาวะยขานานะตะวันนี้นอิทิมตโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสินโนมุทำมานายพิฆาโมพิขุนัสสมิติงวานัง อิเจเตโสรสสะสหัสสายขานานาตวันนิโนยที่มัตโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนโมทามานาพิกำมุที่ภูรนสันมิติงว่นังเวสสัยมิตาปัจจสตายาขานานาตวันนิโนยที่มัตโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนโมทามานาพิกำมุที่ภูรนสันมิติงว่นังคุณพีโรราชาไคโกเบภูรสาณิเวสนาพินยนดังสตาสหัสสังหยขานางไปยิรูปสติคุณพีโรราชคายโกโสปะคะสันมิติงว่นัง ปริมานจะที่สังราชาท่าตารโถประสาสติขันทพานังอธิปติมหาราชายศสสิโสภุตตาปิตสสะพระหบุญนามามหาภัยที่มันโตชุติมันโตวันนะมันโตยศสิโนโมทามานาพิกบุญพิขุนนสมิติมานังทักขีนจัตที่สังราชาวิรุฬหตปัสสะสติกุมบันทานังอธิปติมหาราชายศสสิโสภุตตาปิตสสะพระหบุญนามามหาภัยที่มันโตชุติมันโตวันนะมันโตยศสิโนโมทามานาพิกาบุญพิขุนนสมิติมานัง ปัจจีมันจัดที่สังราชาวิรูปโคปัสสาสตินะคณนาปติมหาราชยัสศิโสพุตตปิตัสสะาโวินนามามาละยิมันตชุติมันโตวนาวันตยัสสศิโโมทมนาิกมุพิูนังสัมมิติงว่านางอุตรัจัดที่สังราชาตตอุตรัจัดที่สังราชาคูเวโรตปัสสาสติยะขนาปติมหาราชยัสศิโสพุตตปิตัสสะาโวินธนามามาละยิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโรโมทามานายิกมุริกูนังสัมมิตริงว่านางุตรัน ทิสาธทะทันละมานาถังสุวรรณิกระเปรวัฒเวเตสังมายาวิโนทศาคุวัจานิการสถามายากุเตนทุวิเตนทุวิภูจักวิภูโตสหะจันโนกามะเสโถจักกินุคันธูนิคันธูจัปานาโทโอปัมมโยจับเทวสุโตจัมาตาลิจิตาเสโนจักขันทภโณโรราชาชนโณสปโพะอาโคปัจจสิโขเจวตินพารุสุริยะวัชสาอิเตจันเยจราชโนขันทัพาสหราชุภีโมทามนาพิกามงพิขุนังสามิติงวะนัง อาถากูณาภาษานาคาเวสาลาสหาัชกากรภรัสตราอาคูบายาคาสหายาติพิยามุนาทตรารฐาจากอาคูนาคยาัสสิโนเอราวันโนมหานาโสป,ปะคาสม,มิติมงมะนัง เยนาคาราเชสหัสหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสเตวนมัชปตาจิตตรสุปนาอิติเตสนามอภยตัฐานาคาราชานมาสิสุปนัตโตเขมมะักกาสิพุทโันาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารนามกังสุพุททางชิตาวชิราหัตเถนะสัมมุททางอสุราสิตาภาตาโรวาสาวัเสติท่มันโตยัสสินโกาลกันชามหาพิสมาอสุราทานเวกสาเวปจิติสุจิติจัปพหาราโทนมุจิสหัสตันจัปภริปุตานังสัพเพเวโร อิตว,วาพระลิลเศษน้ำราหุพัฒมุป,ปาข้ามงสัมมโยธานิพัฒนเตภิขุนางสาัวมิติว่านาง อาโปจัตเทวาปัทนีจัตเตโชวาโยตธาขมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจัตยสัจสาสหาเมตตา,ากรุณาไกยิกาอาคูเทวายัสสินุทัเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตะวานันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันนามันโตยัสสินุโมทามานาพิกมงพิขุนางสมิติงมะนังเวทูจทัตเทวาสหะริจัสมาจัตุเวยาม,มาจัตถสุปนิสาเทวาจัตถามาคูปุรักขิตาสุเรสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตาวาอาคุมันทวาราหะกวาสุนางวาสโบเสธโศสโกปะค้าปุริน ท่าเสตย์ทัาสทากายัสเพนานัตตวนิโนที่มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยศสสสิโนโมธามนาพี่กมุพี่คุณอัสสัมมิติงวานางขะโคุสาวโคเทวชลามาคีสิขาริวาริธะกาจโรชาสอุมาปุพานิพาสินโนวารุณาสาธมาจัจจุตตาจอจเจเนชกาสุรยาลุจิราอาคูอาคูวาสาวันีสินโนท่าเสตย์ทัาสทากายัสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยศสสสิโนโมธามนาพี่กมุพี่คุณอัสสัมมิติงวานาง สมานามหาสมานามนุสสามนุษ,ษสุตมะคิะดทาปัทโสิกาอาคูอาคูมโนปัทโสิกาทาคูหารโยเทวายเจจรหิเตวาสิโนปรัคามหาปรัคาโาเทวายยะสาสิโนท่เสเตทัสสทากายัสเพนา,น,า,านัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาะมันโตยัสสิโนโมทามานายพิกมุนพิกุนัสมิติงวันังสุก,กากรุมหาลุนาอาคูเวคานาสาสหโอทาตคาไอหาพาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามาตาหารักขาชามิสักกายาจยายะสสิโนท่านายัญอาคาปัชุนโยยทิสาอภะอภิวสติทตั่าาัเส โมทามานายพิกมุนพิคุณาสมิติมานังเขมียตุสิตายามากัตกาจายสัจสินโนรงพิตการามาเศรษาชุตินมาจากอาสวานิมารตินุอาขุัาคุปรณนิมิตาถ้าเสตเตทสัธากายาสเพนะนะแต่วันนีโนที่มันโตชติันมันโตวันแล้วมันโตยศสินโนโมทามานายพิกมุนพิคุณาสมิติว่านางสเธเตเทวนิกายาสเพนะนะแต่วันนีโนนามันวเยนะอาคถุงเยจันเยสติสาสหะวุทธชาติมขีหลังโอกาตินะมานาสวังถ้าเขมโมขะตรังนัก นาคางจันทังวะอสิตาติดนางสุครามมาปรมัตโตจับปุตไตที่มาโตสหัสสันนังกุมารโรติโสจัตโสปะคาสัมติงวะนังสหัสสักพระมาโลกานังมหาพรามาพิติธาติอุปปนุชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสถาอิศราอาภูปาเจกะวัสสาวติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัตสเพะพิกันเตสินเทเทเวสครามมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสะมันที่ยังอิถะกันหัสถาพันธะทารเคนะพันธะมาทูสมันตาปริวารีธามาวงมุจิถากจินางอิติตัตถะมหาเสนโน หาเสนังอปเปสัยยิปานินาต่าละมาหัดจ,จากสารังกัตะวานะเพรา,ว,า,ารวังยะถาปวุสโกเมโคธทานายนโตสวิชุโกตทาโสปปจุวะปะจูทาวติสังกุโตอัสยังวเสตันจะสัพภังอภิญญาญาวะ,วะวะคิตรมาจาก บ่าวว่าขิตาวานะจะักภูมาตตัวมาติยิสขาสาวเกาาเทศสาเนะเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานาถพิโคเจตจัตตปะมังกรลสุตาว่าพุทธศ,ศาสนานังวิดาราเคหิปักกามุงเนสังโลงมปิอิชยุงสัพเพวิชิตตสังฆามาพยาติตายสาสัสสจิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติโสดจุลชัยยะปกรณ์นภโมเมพุทธเตชะสาราตานะตายะธรรมิ กาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายปารเมสุราสิทธิพรมมาจากอินทาจากจัตุโลกาคังภีรักกาสะมุทาภูตุงคังคาจัพพรมชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิทรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยะชัยยะขคนละตนละนิสัยนิรายสายเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคังภีรสมพีนะเคนธนาคีปีศาจภูตการิชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธา นามุขชาชยชยวรุณนามุขสาราชยาชยจัมปาที่นาคคุณละคันถกชยชยาคชคุนตุรงศสุการผูชงศีหพยาคตีปาชยชยาวรุณนามุขยาตาชิตาชิตาเสนาริบุณะสุทีนอรดีชยชยสสุขขาสุขาชีวิชยชยทธรณีตะเลสัทธาสุชยาชยชยทธรณีสารตินสัทธาชยาชยมังกรารัญญาปวเคเฆชยชยวรุณยัเขชยชยรักษเสสูรภูชเตชา ชยยะชยะพูมิทัศนาชยะชยะราชาที่ราชาชัยชยะชยะปัทวินสัพพังชยะชยะอรหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชยะชยะมเหสุรุหโรหรินเทวาชยยะชยะสุพรชยะชยะพรามาสุรโขชยะชยะนาโควิรุหะโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจัวเวนนาเตยโยจักูเวโรวารุโนปิจักคิวายโยจักปาชุนหงูกุมารโธทาตารัตโคอัฐารสะอัฐารสะมหาเทวสิทธิตา กสสาอาทโยอิสีโนสาวกาสัพพาชัยยะบราโมพระวันตุเตชัยยะธรรมูจะสังโคจะทัศปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตชีนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธสัตสิริมาโตอายังมารัตจัปาติมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยะตถา พระมคนาไมฮิส <St> oh ิโนชยโยปิพ yeah. <laughs>. ุทธสัตสิริมาโตอายังมรสัจาปาปิมาโตปราชโยโคสยมโพธิมันเดโมทิตาชยตถาอินทคนาไมฮิสิโนชยโยปิพุทธสัตสิริมาโตอายังมรสัจาปาปิมาโตปราชโยโคสยมโพธิมันเดโมทิตาชยตถาเทวคนาไมฮิสิโนชยโยปิพุทธสัตสิริมาโตอายังมรสัจาปาปิมาโตปราชโยโคสยมโพธิมันเดโมทิตาชยตถาสุปนคนาไมฮิสิโนชยโยปิพุทธสัตสิริมาโต อายังมรสัจัปปาปีมาโตปราชโยโคสยามโพธิม <Trustee> ันเดปัมโมทิตาชยตถานะคาฆนาไมหิสีโนชายโยปิพุทธสัสสิริมัโตอายังมรสัจัปปาปีมาโตปราชโยโคสยามโพธิมันเดปัมโมทิตาชยตถาสุ สาพระมมขนะมิสีโนชยันโตโพธิยาโม,มเลศกยานางังนั้นที่วัฒนูเอวังตะวังวิชโยโหหิชยะสุชยะมังฆาเลอปราชิตตะปล,ลังเกสีเสปทาวิโปโขเคเรพิเสเกสะพัพพุทธา,านังอัคปโตปโมธาติสุนัขตังสุมังฆาลังสุปปภาตังสุงหุติตังสุขโนสุมุหุโตจัสุยิถังพรหม,มจาริสุป,ปัทคีนังกายกรรมมังวัจกรรมมังปทัทคีนังปทัทคีนังมโนกรรมมังปณิถิเตปทัทคีนาปทัทคีนานิก,ก,นนนกนนนตะวานารพันตะเถปทัทคีเนเอตัถะรัตธาสุขิตาวิรูหะพุทธศาาสสนิหะโโรคุข สหัสเพหิญาติพี่สูนันตุโพนโตเยเทวาสมิงคานิอธิคตาทีกายุกาสทาวหตุสุขิตาหตุสัพพธารักขันตุสัพพัสตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาสิปัฏฐะปัฏฐานาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรัฐายุตกาเลปวัสสันตุวัสังวัสสาวราหการคาจูปัฏฐวาเดสังนิวาเรนตุจัสัพพธากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะขาอรหับทสวดธรรมะ นิยามสุตังเอวังเมสุตังเอกังสัมะยังพระควาสาวะทยังวิหารติเชตวะเนยานากะปินทิกษัตริอารามีตัตตะโขพระควาพิขุอามันเตสีพิขวติพัฒนเตติเตพิขุพระควาโตปจัตสุสุงพระควาเอตตะเทวจัตอุปาทาวา พิคเวตถาคตานางนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคตโดยพิสัมพูตสติพิสมีเตียพิสัมพูติตวาอภิสมีตาวะจิกขติเทเสติปัญญาเปติตัฏฐ์เปติวิวัรติวิภาชติอุตานิกรโรติสัพเพสังขารานิจติอุปาทาวาพิคเวตถาคตานางนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขา ราทุกขาติตังตถาคตโตพิสัมพุทเตียพิสมีเตียพิสัมพุชิตวาพิสมีตวาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัฏาเปติวิวารติวิพาชติอตานิกรติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาทิขเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาถุธรรมะทิตาธรรมนิยามตาสเพธมานาตตาติตังตถาคตโตพิสัมพุทเตียพิสมีเตียพิสัมพุชิตวาพิสมีตวา อาจิขัตติเทเสติปัญญาปิิปัฏฐปติวิวัติวิพัสติอุตานิกรติสพเพธมานตาติเิทามโวจักพะคะวาอัตตะมานาเตพิขูพภะคะโตภาสิตังอะที่นันทุนติภวสวดพระเถกรตตกคาถาแปลอติตังนานวาขเมยญาณปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวง์ถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทาติตามไปหินันตังอัปปัตัิจะกอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแลวสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุันันจะรโยธรรมังติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธามมนุพรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงันคอนแคนเขาควรพ่อคุรอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทาวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมพรุ่งนี้นะฮีโนสังคารันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตะมะตันทิตังตังเวพาเทกระโตติสันตอาจิัดเตมุนีติมุนีผู้สงบย่อม กล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดทานทั้งกลางวันกลางคืนแม้ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคาปัดเจตจบทสวดธรรมะสังเวคะปัจจะเวณะนแปล สัพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูกมาทำนามาทำทั้งทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูกมาทำนามาทาทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอุบ อาทุ่วงชีวิตตางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุ่วงมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสังมายามาริตับพังอันเราจับผู้ตายเป็นแทนมรณะปริโ์ปริโยสานางมีชีวิตตางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรับชีวิตตางเมียนอนิยะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยะต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายอยู่อาจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในอาเปตบิญญาโนบัตคันปัสจักวิญญาณสุนทรวันเขาทิ้งเสร็จแล้วอาทิเสษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน การินฆ่าทังอีวัปรดุลด,ดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รับถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทางหลายไม่เที่ยงหนอาอุปาทาวายาธรรมิโนม,มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตะวานิอุปอุปชิตตะวานิรุช,ชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปัสมโมสุโข,ขความเข้าไปสงบระงับความ ระง,งับสังขารทางหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามารันติจะสัตว์ทางหลายทัางพวงกําลังตายอยู่มาริสุจะมาริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทว่ห่างมาริสามิตร เราก็จับตาอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมตถาสังสยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบุสวนเมตตาย,างยางังกิจจียังกิตจีกุศลังกรรมมังสัพเพ,พเหิพาเตหิกะตังคุญยังโนอนุโมทันตุสุน,นันตุพนตโตเยเทวาอัสมิงฐานเนอธิคาี่ตาทีคายุกาสัทัาหัวตุวสุขิตาหัวตุวทุกขะปัมมจันตุมาตาปิตาสุขิตาหัวตุทุกขะปัมมจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหัวตุวทุกขาปมัมมุชนตุสัพเพอายติกาสุขิตาหัวตุทุกขาปัมมุชนตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตตาาสุขิหวตุ ทุกขารปมจันตุสเพอาจาริยุปัชัยยะสุขิตาโหตุท <c oughs> ุกขารปมจันตุสเพนาคัตตาสุขิตาโหตุทุกขารปมจันตุสเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขารปมจันตุสเพสามตินางสุสามิชันตุบูบวสวดผู้ชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์ตัอคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตว์ตัอคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตว์ตัอคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารพราสินีถูเปคะเรโพธิตงหินตงหินตาธรรมธาเนน่าพระวัน นาวากาจาักพิคโวสาราพิกาธานาปฏิอุปาสากาคามาจัตเทสานิฆามาจัดอิสราสัป,ปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชรา,าพุชัดเยปิจะอันจากอันทสัมภาวาเตสังสังเสทชาตาอัาวถาโวปปาปปติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจะเตสัพสเพปิทุกขษสะกัรรนตุ สังฆะยังถาตุจิรังสัตตังธรรมโมธรรมมัทราจะกปุคลาสังโฆโหตุสัตมโค,โคว,วอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขาตุสัตรธรตรโมสพเพติธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรม,มีอริยะปะเว อริยปะเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปาณิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปะเวชันตโตกาเลเทวปวัตตุวุติงภาวายาสตานาังสามิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิดาจััตรชังนิจังรักขันติปุตตะการเอวังธรรมเมาราชาโนปะชังรักขันตุสักพทพา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปาตตาจนิทุกขาพยาปาตตาจนิพยาโสกปาตตาจนิโสกาหัตุสพเพปิปานิโนเอตาวาตาสอาภิเหสัพพะตังพญญสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยานังฆาทานตุสัทยาสีระรักฐานตุสัพพะทาภาวนายพิระตังหตุขัจฉันตุเทวตาคาตาสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังฆาลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตารังสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานังจ่ายังพระรังรักขันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานังจ่ายังพระรังรักขันตานันจเตเชนะ รักขังพันธาม ok ิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจายังพรลังอรหันตานันจตตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกานังจายยังพระลังอรหันตานันจตตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจายยังพรลังรหันตานันจเตเชะรักขัพันธามิสัเพุทพระปตาปเจกานันจายังพลังอรหันตานันจตตเชนะ รักขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกานังจ่ายังพระรังอรหันตานจัตเตชเญนะรักขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกานังจ่ายังพระรังอรหันตานจัตเตชเญนะรักขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกานังจ่ายังพระรังอรหันตานจัตเตชเญนะรักขังพันธามีสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพาเจ้าได้สวดสัตยาพระพุทธมนีข้าพาเจ้าขอนมเกล้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเดสด็จสู่สวรรคารายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลี้จงเป็นสัพพศสิริมงคลแก่ข้าพาเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศก โรคภยัยอันตรายทาั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมันคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทรคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยาได้มีแกออ่รข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดจาละนานอีกท้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทานาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายาเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งอมฤตได้จ,จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและริษานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยและและริษานุภาพอันศักษษดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน